ม็อบประท้วงเรียกร้องให้ปิดด่านชายแดนรอบที่สองได้รับคำตอบแล้วค่ะ
ที่บริเวณด่านชายแดนขาออกสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองได้มีกลุ่มชาวบ้านจำนวนกว่าหนึ่งร้อยคนใช้ชื่อกลุ่มเครือข่ายภาคประชาชนชายแดนมาเรียกร้องรอคำตอบหลังจากยื่นหนังสือไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดตากขอให้มีการปิดด่านทุกจุดโดยไม่มีข้อแม้ต่อมานายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากนายสุภพิมิตรเปาริกรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากนายสวนิตสุริยกุลณอยุธยาปลัดจังหวัดตากนายชัยพฤกษ์เชียนทานรักในอำเภอแม่สอดและส่วนที่เกี่ยวข้องได้ไปพูดคุยเจรจารวมทั้งให้ผู้ประท้วงส่งตัวแทนห้าคนไปนั่งประชุมปรึกษาหารือและหาทางออกซึ่งผลการพูดคุยมีสรุปข้อเรียกร้องโดยเจ้าหน้าที่ได้นำกลุ่มแกนนำไปดูวิธีการขนถ่ายสินค้ารูปแบบใหม่ที่ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และไม่จำเป็นที่จะต้องปิดด่านเพราะกระทบภาคธุรกิจและการขนส่งรวมทั้งให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการสามฝ่ายประกอบด้วยฝ่ายผู้ประท้วงฝ่ายเอกชนและฝ่ายราชการเพื่อดำเนินการปรับแก้ปัญหาของทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายผู้ประท้วงและฝ่ายส่วนราชการในพื้นที่จากนั้นผู้ประท้วงต่างพอใจในระดับหนึ่งได้มีการสลายตัวไปส่วนสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอแม่สอดวันนี้รถตรวจโรคติดต่อชีวนิรภัยจำนวนสองคันได้ไปจอดเพื่อตรวจคัดกรองบรรดาคนขับรถชาวไทยที่ข้ามไปมาระหว่างฝั่งไทยกับฝั่งจังหวัดเมียวดีมีการคัดกรองทำประวัติการเดินทางเข้าออกพื้นที่อย่างเต็มรูปแบบสามารถตรวจสอบได้ตลอดเวลาส่วนผลการคัดกรองคนที่มีความเสี่ยงมีไม่มากในสองวันที่ผ่านมาจำนวน สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า รายขณะนี้กำลังรอผลตรวจจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กรุงเทพมหานครซึ่งวันพรุ่งนี้รถตรวจชีวนิรภัยจำนวนห้าคันจะปูพรมตรวจตามห้างสรรพสินค้าและชุมชนที่แน่นหนาในเขตเทศบาลนครแม่สอดเป็นการส่งท้าย